ต้อนรับเข้าสู่ channel อะไรวะ
ไปชี้อะไร
เฮ้ยนี่ channel อะไรวะ
อะ
นี่ channel อะไร channel อะไรวะ
กลัวเหรอ
ไม่ใช่ channel กูเนี่ย channel อะไร เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมกูเปิดไม่ติดวะ
เออ
สักครู่สักครู่ตอนนี้สดอยู่เนาะ
สีแดงมาแล้วจ้า
ฟีดใครบ้างฟีดใครบ้างอยู่กับใครบ้าง
สวั สดีสวัสดีเพื่อนผม
เอาเนี่ยเตอร์เข้ามาแล้วเย้
โอเคเดี๋ยวขอปิดก่อน โอเคมาครับเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ
ก็
เอาสวัสดีแฟกเตอร์
คุณไนท์อยู่ไหนอะสวัสดี ผมคือเพื่อนบุ๋มครับผมชื่อเพื่อนบุ๋ม
เพื่อนบุ๋มสวัสดีเพื่อนบุ๋ม
สวัสดีเพื่อนบุ๋ม สวัสดีเพื่อนบุ๋ม เพื่อนบวยหัวขุม
อู้ตอนนี้เรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มถนัด เขาเรียกว่าอะไรเคาน์เตอร์ไปแล้วเรียกว่ายิงทีเดียวตายห่า ตาย
ไม่ค่อยถนัดทีมพอเท่าไหร่เพราะว่าเล่นเคาน์เตอร์บ่อย
เคาน์เตอร์บ่อยไป เล่นเคาน์เตอร์บ่อยไปแล้วรู้สึกติดวะ
มันก็เลยแบบ
โอ้ยตายอย่างเงี้ยอะไรวะ
เสพติดเสพ
แกอยู่ไหน
ติดความ เสพติดความเจ็บปวด
อย่าเอา
นี่พวกคุณผมจะไม่คิวเว้ยแต่ผมเป็นสายโหดเว้ย
เอาว่าไงสายย่อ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 ว่าไงสายย่อ
เอ้ยแบบนี้ไม่ให้รับว่าวะกูไม่แน่ใจ กูมาผิดทางวะเนี่ย
โอเคไม่ใช่
รู้สึกมันไม่ใช่ทาง
อุ้ยตายโอ้โหอุตส่าห์
โอ้ย
โอ้แหลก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  เพื่อตาย
เขาเป็นตัวไหนเขาก็ตายหมดแต่ไม่มีตัวไหนที่จะเหมาะสำหรับเขาเลยร้านนี้
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอเช็คก่อนว่า
มันเก่ง
live stream เนี่ยมันติดหรือเปล่า เย้
ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนมาเต้นกันตัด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 
ใครดูอยู่แล้วหนึ่งคน
ไอ้มีคนดูอยู่หนึ่งคนว่าอนาจิต
อ๋อสมมตินะ
ของขึ้น
ของขึ้นเหรอไหน
ผมให้ของขึ้นเลยครับ ทีมฟอร์มมันไม่กล้ามาว่ะ อ่ะตายแล้ว
โอ้ตายห่าเลยโอ้โหโดนคนไทยท่า รู้
เฮ้ย ไปได้ของดีได้ของดีเว้ย
สึกเครียด
ได้ของดีแล้วได้ของดีแล้วไม่กลัวใครแล้วเว้ยไม่กลัวใครแล้วได้ของดีแล้ว หมอหมอหมอ
หมอมึง
หมอ
ต้องเล่น
ตาย
เหนือไหนเหนือไหนคาตาน่าใช่ไหมมาแล้วของขึ้นมาแล้ว
อะไรวะใครของขึ้นวะ
ไอ้ไหนของขึ้นไอ้ไหนของขึ้น
เฮีย ตายห่า
นั่นไง
เอาดีเตอร์
สวัสดีครับ สรุป live stream โอเคป่ะ
live stream มือนี้อ่ะ
ดูกี่คนอะตอนเนี้ย
โคตรเยอะอือหือตายเลย
โอ้ยใจ
เขาจะตายแล้วเนี่ยคนโคตรเยอะ
มาดาบใหญ่เว้ย
อือหือจะตายแล้วนะ
เดี๋ยวเช็คก่อนครับมีคนกี่คนทีมนั้นเขามีเยอะกว่าที่โกงอ่ะ
โซล่าเอาอีเว้ย
ตาย
โซล่าเอาอี โซล่าเอาอี ทีมผมโซล่าเอา โซล่าเอาโซล่าเอาอี
เรียบร้อย double kill
โอ้ย ผมนี่เครียดตายเลยฮะ เดี๋ยวขอหาเปิดสูตรทุยไม่ให้
ตาย
เป็นไงโหดปะล่ะก็ไปกระทืบตะไนอุ้ยใครยิงวะ
เขา
โอ้ยตาย
ใครยิง
สนุก
ตอนนี้กูโหดแล้วเว้ย ไม่ได้ละ
ค่ะ เขากลายเป็น
โอ้ ย
เหี้ย
เยเตอร์ขอบคุณมากเลย
ไม่เป็นไร เอาเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป
Hello เฮ้ย โอ้ ตาย
Never โอ้โหเจอคนไทยอ่ะคนไทยมันฆ่าเขา
เอ้ยพุ่งไม่ถึง
เออ คนไทยไม่ชั่วฆ่ากันตาย
คนไทยแม่งโป
อุ้ย
เออมีคนมามีคนมา สเกลมา
ต้องเล่ นของเทพเจ้าแล้วล่ะที่ไม่มีการได้ดอก
โอ้ย
ต้องคราฟอย่างเดียว
ดอกบัวคู่เหรอดอกบัวคู่เหรอดอกบัวคู่เหรอ
เขาช่วยไหม
ใครดอกบัวคู่วะ
กูเนี่ยช่วย
เออตายแล้ว คือมันโคตรเก่งอ่ะเก่งมากเก่งเทพ
มาแล้วลูกผู้ชาย
คนไทยโคตรชั่ว
อ่ะแล้วเตอร์ได้เหรียญตามจากไหนวะ
อ่ะเหมือนกันเอาเฮ้ยให้ MOW มันฆ่าเขาได้ยังไง
อุ้ย
ฆ่าได้จังไหน โหโคตรเก่งอ่ะ ทีมแม่งโคตรเยอะทีมแม่งเยอะกว่าเราอ่ะ
มันลุมนะเนี่ยเฮ้ยอย่าลุมดิทีละคน ใจเย็นดิเบอร์นี่ยัง
ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมาเดี๋ยวเก็บทีละตัวไม่ต้องห่วงอ้า
โอ้ตาย ขอเล่น sniper ดีกว่า
มา เดี๋ยวเก็บทีละตัว
โอ้ทีมมันแม่งโหดจริง
จริงมันไม่โหดสักตัว แต่เขาไม่กลัวเลยเขาคือ
โอ้โหตัวเหี้ย
เทพ เออมึง ใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปด้วย
เออของ
อะไรแล้วนี่สุดไป
ว้า
ไอ้มันยิงมาแล้วไอ้ตายแล้ว
ครั้งนี้เรา live stream ประมาณ ชั่วโมงเอ้ย20 นาทีพอเนาะ
เอ้ยอ้าวไอเอิร์ธไอเอิร์ธไปไหน
เรา live stream ประมาณ20 นาทีพอนะครับ
มาเดี๋ยวเล่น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 ที่คนเล่นยากมากไอเตอร์ดู เล่นยากมาก
ของ โหดโอ้
ไปแล้ว
ของโหดโชว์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 ของโหด
เอ้ย
โชว์ของโหด ไม่โชว์ของโหดเอานี่ไปเด็กเอานี่ไปเด็กอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะเว้ย
เออ เฮ้ย ใครบังวะ อ๋อ เสา
สวัสดี ยิงให้โดนเอายิงให้แกก็มาใหม่ได้มาดิถ้าแกไม่มาก็พวกเขาก็เลิกแล้ว
เนี่ยเขาไปไม่ได้ แม่งเด้ง
งั้นนายจะเลิกก็เลิกแต่เขาชอบหยิบมาเท
โอ้ยโอ้ยใครยิงวะ
แล้วใครคุยกับแกวะ
อืม
อุ้ยเตอร์
ดาเบดาบี
ไอโซระเอาไอเหี้ยเอิร์ธ
มากูมาแล้วโอ้โหตอนไหน อย่าเรียกว่า
สไลด์
สไน
ตาในเลยอย่าเรียกว่าตาในเลยดีกว่าเยอะเฮีย
เป็นดงเลยมาเป็นชุดเลย
ดงสไนเว้ย
อะไรเลย เป็นดงสไลด์เลยครับจังหวะนี้ผมเล่นแบบเซียนครับเล่นแบบเซียนนี่เล่นแบบเซียนเล่นแบบเซียนครับเล่นแบบเซียน
เอ้ยพวกเราเดี๋ยวเขาจะแอบขึ้นไปหลอยนะให้ เออพอหน่อยว่าขอให้ค่าให้ได้หมด ฝั่งมันสไนประมาณ5-6ตัวเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอิร์ธ
เจพัตเตอร์มึงฆ่ากูนะ แอบฆ่าเหรอ
เขา เปล่าไม่ได้ขาดแกเดินมาแกเดินมางูๆอย่างไง อือหือเป็นว่า
ไม่กดเลยนั่งวะ กูลืมละ
คอนโทรลไงเฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
ดีจ้ะ
ทำไม
เดี๋ยวเขาจะฆ่าข้างบนสไนให้หมดแล้วถ้าเขาฆ่าให้ได้หมด
อันไหนโชว์โหด
แล้วเขาก็จะเทพเจ้าเว้ยเทพเจ้าหลอยสไน
อันไหนโชว์ เฮ้ยไอ้โอ้โหเอิร์ธ กูออกมาไม่ทันหนึ่งวิกูตายแล้ว
เอิร์ธมันก็ไวเหมือนกันนะถ้ามันเล่นเป็นอ่ะ
เล่นเป็นหาเลย ไป
ติดกูไอ้เอิร์ธ
เชี่ย
ไปซะโซล่าเอาไปอีกไอโซล่าเอาอีกไปซะ
เฮียเดอะไนท์ทีวีอ่ะ
เอาครับโซล่าเอาอีกได้เว้ย เขาเข้าโซล่าเอาอีกได้
อุ้ย
เฮ้ยแล้วกู
สไนแม่งแหลกๆว่ะ
เดี๋ยวกูเอาค่ะ
อือหือโคตรเยอะ
เจ็ดฝั่งกูก็มีหกนะ
สมัยโคตรเยอะ
เฮ้ย spy เข้าฐานกูบอก
ไหนวะ
spy เข้าว่ะระวังหลังอ่ะ
เอาตุ๋ยเขาจะโดนตุ๋ย ตาย
ไอเดอะไนท์ทีวี ชั่วมาก
เออ โหดปะ
อ๋อ โอ้ยกูตายเลยเหรออุ้ย
อืม เอิร์ธเอาคืน
ไม่ไหวแล้วไก่เตอร์เนี่ยแม่งชอบหลอย
กูไม่ได้หลอยเว้ยเขายิ่งกว่าหลอย โดนบังไอ้ตื้อเอ้ย
โอ้ย รู้สึกแม่งแหลกๆไงไม่รู้อ่ะ
อันนี้นะ baby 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 no right baby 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 โอ้ไลเตอร์ร้องนี้
เยอะ
อุ้ยใคร
อุ้ย
ยิงวะ
สปายทีมเราไม่มี spy วะ spy ทีมเราไม่ชอบ spy ทีมมันไม่ชอบหลอยหลังเล่นหลัง spy มันก็ต้องลอยอยู่แล้ว
เดอะไนท์แม่งชั่ว
อุ้ย โดนหลังว่ะโดนหลัง เดี๋ยวจะโหดกว่านี้ แป๊บนึง แห้งไปดิ มานะแป๊บหนึ่ง
อ้าวไอ้ไหนมาไอ้ไหนไม่มาก็เสร็จโจร
โอ้ยรู้สึกไม่ดีละ
เออเออเล่นตัวอะไร
กูไม่บอก
บอก
เฮ้ยไอเตอร์แกดูสเต็ปเขานะไปแล้วอู้ฆ่าตัวตายแหละ
นะ ไม่ได้เข้าตัวตายหาขึ้น
แกลืมแล้วเหรอว่าเขามีอะไรเตอร์แกลืมเหรอเขามีอะไรนาฬิกา ใครยิงกูวะ
ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ต้องเล่นหลอย เต็บมาแล้วเจ้า
เขาชาวล็อกเวเตอร์
เขาเล่นตัวโหดเลยเอาดีไหน เขาอยู่ข้างหลัง
อู้มันยิงมาเอือ
หาแล้วหาแล้ว อะไรอะไรไอ้พวกนี้อะไรไอ้พวกนี้อะไรนะอะไรอะไรโอ้ยจะตายเฮ้ยจะตายจะตายเอาไอโซล่าเอาอีก ทีมเราสไนแม่งมีอยู่คนเดียว